อันนี้นะครับ ดาวตลก TikTok นี่ขวัญใจแฟนๆ
เอาคนใจแฟนเราดีค่ะ
เออขวัญใจแฟนแล้ว
เดี๋ยวแฟนเร็วมือแรงมือแรง
เป็นลอกแล้ว
เออมาแรก
ค่อยแมน
เป็นลอกแล้วเด้เนาะ
ตอนนี้ยังบ่แมนยังบ่เปิดตัวเป็น
ล็อกประตูไม่ให้ออกแล้วนะ
โบสื่อสาร
ทางการ
คนเคยแอดมาหลายท่านสนอก
เออมีแต่คนว่าเปิดตัวปุ๊บมีแต่คน add ไปมีแต่คนพูด
คนแอดไลน์ท่านดอกมันนี่เขาบ่อหย่างแอดไม่หยังก็ดอกกระเดียท่านดอกมันเรียนก็เลื่อนเลื่อนไปเลื่อนไปเอ้า
เออ
พัดเปิดตัวฮอตตลกซะดอกซะดอก
เออก็ไม่เป็นไรก็เป็นแฟน
พัดเปิดตัวแต่
ใครหญิงไง
คลับเออ FC เขาติดตาม
ต้องว่าเชียร์นะคะเชียร์เด้อฉันว่า
อันนี้มารอรับยาเบาหวาน
อันนั้น ผู้มาตรวจ ผู้มาตรวจเบอร์2ไปเอากรรไกรมาให้หมอในกองสีเขียว
โอ้ ยหมอคุณหมอกระดาษ
เดี๋ยวมีเชียร์ลูก
นี่คุณหมอ อันนี้แบบมีชื่อมีอะไร
คุณหมาคอ
ชัดเจน เออ
หมอจะเป็นประสาทตายเพราะยังล่ะครับว่าตัวพวกนั้นตัวพวกนี้
นี่เตรียมนะครับ
แต่คิดลายเฮียง
ดีบ่ดีควายนี่ละเป็นก้อนหมูหมอนี่ละเป็นก้อน
ตรวจเจ้าของน้ำเด้อ แต่ว่าคุณหมอตรวจทุกรอบ
เขียนซื้อเตี๋ยวว่ามาก่อนหมูเด้อขวาคนที่ได้มื้อนี้ขวาที่ได้ค่าตัวประมาณ6,000นี่แหละพี่น้องเพราะว่ามาก่อนหมู
นี่ เออเบอร์หนึ่งเลยบอก
เป็นตัวอย่างที่ดี
ตุบตาบ่วงเล็บบ่
เป็นตัวอย่างที่ดี ใช่วงเล็บเลยตุ๊บตับ
เขียนซื้อเหรียญก็ได้ดอก
เหลือไปฉีดไปออกยาวเนาะก็เขียนมันเต็มตัว
เออ นี่นะครับ
ผู้ชิดผมบอกผู้ชิด
ชีวิตเบื้องหลังของตลกก็ตลกไหม
บอกค่ะ
บอก
ตรวจดังจะดังจะเป็นแนวไหมนะครับพี่น้องค่ะ
พักผ่อนน้อยงานเยอะ
ไหนเอากรรไกรมาให้หมอไปใส่
นี่นะครับน้องๆ
ตรวจ เดือนนี้มาเป็นชีเที่ยวเราไปตรวจดังเนี่ย
เจ็ดเทียแล้ว
อันบันเนียนจิตตกช่วงนั้นน่ะ
ตรวจย่ำใดกะยานย่ำนั่นเลย
มัน งานมันเกิดไอเมียนน่ะแบบจะผู้ใดต้องผู้ใดมาเนาะซนซานซนซานเนาะอุ้ย
เออ
เป็นไปว่ากูเจ็บคอได้มาซะดอก
<chuckles>
ซื้อมาแยง
บางทีเราก็คือบางครั้งเราก็ไม่ได้เป็นโควิดหรอกแบบบางครั้งเราก็พักผ่อนน้อยก็อาจจะมีไข้มีอะไรเนาะ
เนาะเขาก็เจ็บคอเจ็บ
ค่ะ
เจ็บคอเจ็บอะไรใช้
หยัง เจ็บคอนี่ปกติอยู่แล้วเพราะเขาก็ร้องก็ห้องก็หยังแต่ละมื้อ
เจ็บยังห้องเนาะห้องกากๆเนาะ กระเทยเนาะสัว
เออ
ห้องกากๆเนาะ
นี่นะครับคุณหมอเตรียมการอยู่นะครับ
แต่บ่มีโรคโควิดข้อยก็เจ็บคอบ่เซาจักเที่ย
มันบ่ได้ฟักเลยลูก ฟักตัวบ่ลูก
มันไกลน้อย
นี่นะครับ เตรียมนะครับ
มีตัวเลี้ยงพร้อมดิเฮ็ดดีแท้คอย
หมอคือหลายอย่างแท้
วา งจำใส่พืชไปทั่วได้เป็นตัวเอง
ที่
เดี๋ยวมันเรียบร้อย
เลี้ยงดีๆหมอมันเอียง
ไม่เป็นไร
มาสอนหมอดิ
เอาไปเอาสูตรหมอมาใส่ก่อนนะ
เอ๊
นั่นดิ
เอาสีใดคือ
อีนี่ก็ได้ใส่ชุดเมสซี่เลย
อันนี้คือน้ำยามันแม่นบ่คะ
แม่น
เนี่ยผสมแต่ว่าเมื่อนั้นจะ
เสร็จจากนี้มีงานที่ไหนอีกต่ออีก
พูดราคามีอีกเที่ยวเมื่อไหร่วะ20กว่าๆค่ะ
ก็วางไปเลย
ว่าต่อกันอยู่
<chuckles>
ผู้ใดงานหลายก็สิถือแง่ดู
ไปที่ไหนก็ต้องอันนี้เนาะ
คุณตุบตับ
มันจะก็ไปรีดแล้วพี่น้องเจ็บดัง
เออเนาะก็ย้านเด้อ
<chuckles>
สวัสดีตานาย
เออ
นี่อีก27
อ้าว
27 นะครับ
ตัวอีนี่26
เงยหน้าขึ้น
นี่นะครับการตรวจนะครับ
ตาแตก
น้องตุ๊บตับนะครับ
อุ้ย
แล้วก็จะรอผลนะครับ 15 นาทีนะครับ ตัวนี้เป็น อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
ชุดตรวจด้วยตัวเอง
ชุดตรวจด้วยตัวเอง
Antigen Test
เด้ออยู่รอดปลอดภัยเด้อ
Antigen Test นะครับ
ปลอดภัยดูปลอดภัยบ่บุ
<laughs> ปลอดภัยปลอดภัยทุก
งานนี่
แต่ไม่จะบ่ปลอดภัยถ้าก็ตีน้ำฉันล่ะ
คน
ก็สิไปน้ำกันตัวมาน้ำกัน
<laughs>
อีพออีก
ก็หายใจใส่กันอยู่เมื่อคืนเนี่ย
เออ
ห้องหอมัดแก้มกันโนเมื่อคืนเนี่ย
วี
ตาย
คู่จิ้น
จีนตลก
ว่า อันไปเล่นตลกกันเต้ายองเต้ายองออกน้ำบอกครับคุณครูครับผมอยากให้คุณครูหอมแก้มกันครับท่าน
เออ
ผมก็ได้ห้องแต่วันเดียว จูบพ่อหน้าผากกัน
มันหามันขึ้น4 ขีดเลยค่ะ
ว้าย
โอ้ย ที่กินอะไรนะหนู
เป็นเอดสิ
เป็นเอียดแล้ว
อ๋อ
บ่ตายด้วยค่ะ
คนที่สองนะครับ
การหายใจ
น้องบิ๊กกี้สีนานวล
<laughs> อย่าหัวลูกมันเจ็บลูก
ใครมา
อะไรไปจะกล้องลูก
ให้
ยังไงลูกที่ฮอดบ้านดิ
มันเห็นแห้งคุณหมอก็ได้
ต้องได้จริงๆไม่ใช่ตรวจหลอกๆไง
ไม่ใช่ไหนว่า
นี่ก็รอผลนะครับ อันนี้คือสองคนที่มาถึงแล้วนะครับ
ค่ะ
มามอบได้
เดี๋ยวคนต่อไปเราก็จะตรวจแบบนี้ทุกครั้งทุกคนนะครับแจกป้าย
เอามีหอดอันป้ายพุ่นทีเดียวเนี่ย
มีป้ายจะได้รู้ว่าเป็นทีมงานของเรานะครับขวัญใจ
ไม่ให้คนนอกเข้า
นี่ยังเนี่ย
แฟนๆนะครับ
มานะจ๊ะ
เป็นหวัดก็หนึ่งเลย
อาสติกบ่
อาร์ติส
อาร์ติส
ดู
อะไรนะคะนี่นะพาพญาแล้วบ่ มันบ่
ไม่ค่า
กระตาขายของ
เอาไหมค่ะว่าเป็นเมเนต
ออนหมิวนะครับสมหมิวมาแล้ว ว่าได้เลยสด YouTube
อ๋อ สวัสดีค่ะ
มีมาอีกคนนึงนะคะ
เอาของมาใหม่ก่อน
นะครับ
โอ้มีในส่วนมาเลยตับ
โอเคนะครับ
เอาขึ้นมาสั้น
บรรยากาศการซ้อมนะครับเบื้องต้นนะครับ น้องๆแดนเซอร์นะครับ
บอส
YouTube เขียนสคริปต์ วันนี้วันจริงแล้วนะครับนี่
คนหลายบ่
น้องแดนเซอร์
ใน YouTube คนอยู่เยอะไหม
ไม่อัดคลิปเฉยๆไม่ลงยังไม่ได้ไลฟ์สดใน YouTube
ชื่อ อาหาร เอาอีเตาไปค้าของ
นะครับ
ไปเลยครับอาจารย์ครับ
เป็นโซนเครื่องครัวนะครับอาหารการกินนะครับ อันนี้คืออะไร
หมูทอดหมูนะลูกทอดกากหมูทอดมันหมูค่ะ
อ๋อทอดมันหมู
ไม่ใช่
YouTube อันนี้ YouTube
ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้นะคะคือคุณแม่
แม่ครัว
แม่ครัวที่แบบน่ารักที่สุดเลยแบบดูแลลูกๆทำกินเอง
ทำกินเองอุ้ยแต่แซ่บให้แม่
ไม่ใช่แบบกรอบกับใช่
เบิ้งสี น้ำลายแตก
อันโกนาปูดองกินเนี่ยปูดองปูดอง
เออ
ปูดอง
ปูดองจามรี
กับน้ำปลาร้าเข้ากันขนาดนี้
กับน้ำปลาร้าแมนจักรพันธ์นี่เห็นบ่
จามรีจามรี
นี่นะครับ
พี่น้องค่ะ
เข้ากัน
ปูดองปูดองกระปุกละ150
แซ่บหลาย
บาทกับน้ำปลาร้าขวดละ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเดี๋ยว
3 ขวดร้อย
สามขวดร้อยพี่น้องค่ะ
เบิ่งแม่สิหยิบให้เบิ่งแม่แต่โตใหญ่ๆพุ่นน่
โอ
หวาน
ะ
้ยแต่แซ่บให้
ไข่พร้อมเลยแม่เอ้ยพุ่นน่ะ
เฮ้ยเลิศหวานอ่ะ
พุ่นน่ะว่า
นี่
มันเจ้าแก้วเบิ่งใส่เบิ่งเด้อ
ป๊า งาน
วันไหนวันละวันละ
โอ้ยอยากชิมเบิ่งเด้อแบบเขาสิแซ่บคักแซ่บแน่บัดนี้
ที่สุดที่สุด
มันสุดยอดเลยพี่น้องค่ะสดจิตสดใจสั่งได้ค่ะน้ำปลาร้าแมนจักรพันธ์บวกกับปูดองเก๋จะไม่เข้ากันขนาดพี่น้องค่ะ
เอา
สั่งเด้อ
คนมาลัยนะครับ นี่นะครับคนที่โอนมานะครับเราก็จะมาทำอะไรให้แบบนี้นะครับนี่เย็บมาลัยนะครับนี่
เกาะลังกาวี ดินแดนระยะไม่สองหลุมมาลายู เรื่องราวของนางมัสวี หญิงที่ถูกประหารด้วยความอยุติธรรม
มีช่างแต่งหน้าด้วยเห็นไหมเนี่ย
เกาะลังกาวี
ช่างหนึ่งธนดลนะครับ ซื้ออย่างซื้อในวงการ หนึ่งธนดลนะครับ ที่เป็น แต่งงานกับครอบครัวตอนนี้ได้ กับ <laughs> หลายคนอาจจะรู้จักนะครับ ตามแต่เป็นกี่มา ตามที่เป็นกี่มา
YouTube
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้งช่อง YouTube พระเอกแม่นจักรพันธ์เด้อพี่น้องเด้อ
เออสวย
นางเอกใหม่ประจำทีมงานหาพี่น้องบ่ฮู้จักแนะนำตัวไว้ค่ะ
เออ
ทักทายให้มันถูกนะคะเนาะนางเอก
เออเออ
นางเอกน้อยดอกค่ะ
เออโอเค
ค่ะ
บอกเขาไปว่าไม่เขียนคิวอยู่
เออ
เขียนคิวจะค่ะเบิ้งสองเขียนคิวพี่น้องเมตตาในเด้อพี่น้องค่ะ ออกงานหลายแล้วพี่แม่ไปซื้อสอง ซื้อร้านซื้อของปลอมค่ะ บ่ออกอ่ะ
ครบสูงกันนะ ช่างแต่งหน้านี่เออเป็นช่างแต่งหน้า
เขาเป็นแดนเซอร์เขาเป็นช่างแต่งหน้า
ซื้อบัตรซื้อตั๋วหรือยังครับอย่าลืมนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมด้วยนะครับ119 บาท
คิวนี้คิวต่อไปนะ
อ๋อคิวต่อไป
สวัสดีครับ
ฝากพระเอกแม็กด้วย
แม็กเกียรติศักดิ์ครับผม
ไม่ได้นอนทั้งคืน
ไม่ได้นอนทั้งคืนเลยครับวันนี้
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับ
ครับผม
เออ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
ทำไมไม่แต่งหน้า
ออกสายๆออกตอนช่วงหลังๆครับก็เลยไม่รีบครับ
ครับ โอเค
สวัสดีครับ
ขอให้ฟ้า เป็นพยานให้ข้าที เลือดข้านี้ ออกมาเป็นสีขาว เพชฌฆาต ทำการประหารนางมัทุรีบัดเดี๋ยวนี้
YouTube
ใกล้แล้วเด้อค่ะใกล้แล้วพี่น้อง ซื้อบัตรเด้อ ลงแป้งก่อนจ้ะ